สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นเกษตรกรไทยใจสู้เด้อครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ห้อยก้อนเห็ดแล้วล่ะครับพี่น้อง มาดูครับนี่ สาดไปชี้ยาวๆซะก่อนเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผมทำฮอดข้างบนพุ้นได้ครับพี่น้อง ผู้ เห็นบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าโรงนี้มันจะหลายแน่ 4,000 กว่าก้อนเนาะครับเนาะ โดยประมาณเนาะครับพี่น้อง มื้อนี้อยากมานำเสนอการทำก้อนเห็ดหรือว่าการห้อยก้อนเห็ด ข้างนี้จะเป็นเห็ดนางฟ้าภูฐานเลยครับพี่น้อง เป็นเห็ดนางฟ้าภูฐาน ให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับพี่น้อง นางฟ้าภูฐานเนาะครับเนาะ ฝั่งพุ้นมันสิเป็นนางรมเทาเด้อครับพี่น้อง ที่ผมชี้ข้างบนพุ้นครับพี่น้องเห็นบ่ เป็นเห็ดนางรมเทา แล้วก็เห็ดนางฟ้า เปิดนำกันได้เนาะครับเนาะ เห็ดประเภทนี้คือเย็นชื้นเนาะครับพี่น้อง เป็นหยังผมคือมานำเสนอให้พี่น้องป้องปายมาเบิ่งการทำก้อนเห็ด เพราะว่าการทำก้อนเห็ดเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ทำอยู่ในครอบครัว ทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยได้น้อยเนาะครับพี่น้อง แต่กลับมากับปลอดสารพิษได้ครับพี่น้อง เรามีความสุขกับการทำงานของเราเนาะครับพี่น้องเนาะ การความสุขก็คือหยังครับ ตื่นเช้ามา เฮาก็เก็บเงิน เก็บเห็ดเอาไปขายเอาเงินเอาได้ครับพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละครับ คือคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง เราไม่ต้องดิ้นรนไปขนาดจะไปหาเงินล้านเงินแสนนะครับพี่น้อง แต่ว่าเราทำแล้วมีความสุขเราก็ทำไปนะครับพี่น้อง ผมก็คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะ ทำไปทุกวันแถมได้ตังค์ด้วยเนาะครับพี่น้อง แสงมันอาจจะบ่ดี ผมอาจจะถ่ายเสียงๆเนาะครับเนาะ เพราะว่ากลัวแสงเพิ่นเนาะครับเนาะ แสงมันไม่ค่อยดีเนาะครับพี่น้อง เลี้ยวสาดมาข้างนี้ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมสิพาย่างไปเบิ่งข้างนั่นพร้อมครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น ฝั่งนี้จะเป็นเห็ดนางรมเทา เห็นบ่ครับพี่น้อง เป็นนางรมเทา และข้างบนก็จะเป็นเห็ดนางรมเทา เป็นหยังคือต่างระดับแท้พี่น้องสังเกตเบิ่งว่า เห็นบ่ครับ ต่างระดับก็คือข้างบนมันจะสูงกว่านะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ผมจะทำบันไดขึ้นหม่องนี่ ทำบันไดแล้วผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับ เอาภาพรวมมาให้พี่น้องได้เบิ่งไปนำกันเนาะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้เป็นเห็ดนางรมเทา มันจะอยู่ข้างบนแล้วช่วงนี้ เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้ผมถ่ายแต่ก่อนน่ะมันจะอยู่ข้างล่าง พี่น้องเห็นบ่ครับ เพิ่นจะอยู่ข้างล่างนะครับ ภาพรวมมันก็จังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ครับพี่น้อง อันนี้เห็ดนางรมเทา ผมคิดว่าจะเปิดวันนี้เนาะครับเนาะ พี่น้องเนาะ ผมสิให้พี่น้องป้องปายย่างไปเบิ่งนำกัน โอ้ย ผมคิดว่ามันสิลักออกแล้ว เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 8 ที่ 8 เพิ่นสิออกเนาะครับเนาะ ออกอีหลีครับพี่น้องเห็นบ่นี่ นี่ ผมเว้าแล้วบ่เชื่อเนาะครับเนาะว่าเห็ดเพิ่นพร้อมจะออก มันต้องออกเด้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ย ออกหลายดอกแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็นอยู่บ่ครับพี่น้อง โอ้ย ออกหลายเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยัง การทำก้อนเห็ดเราก็ฮู้จักเนาะครับเนาะ วันที่ใดเพิ่นสิออกเนาะครับพี่น้องเนาะ ออกเยอะเลยนะครับพี่น้องเอ้ย เป็นภาพรวมของอันนี้เป็นเห็ดนางรมเทาเนาะครับเนาะ เป็นชั้นสูงเนาะครับอันนี้เนาะ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่ง สังเกตเบิ่งได้เนาะครับเนาะ ข้างหลังผมนี่ลักออกเลยครับพี่น้อง ลักออกกะอย่าหรอกครับพี่น้องเอ้ย เราทำเองเนาะครับพี่น้อง ทำเองเฮากะ เขาเรียกว่าขายเอง เปิดเอง ทำเอง ส่งเองกินเองครับพี่น้องเอ้ย เว้าแบบง่ายๆ คือแบบนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย <laughs> เรามีความสุขเด้อครับพี่น้องเอ้ย อันนี้แหละครับ การทำการเกษตรเฮาก็บ่ต้องมุ่งว่า โอ้ย ได้เงินได้หน่อยหลายเด้ เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งได้เนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับนี่ ลักออกละพี่น้องเอ้ย แสงมันอาจบ่ค่อยดีข้างนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เลยถ่ายหันข้างหันหยัง ย้านพี่น้องเหลื่อมตาอยู่เนาะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งข้างล่างหม่องที่ผมทำเนาะครับเนาะ สิสาดไปชี้ยาวๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะครับ เห็นบ่ครับ อันนี้อยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ อยู่ข้างล่างที่ผมถ่ายทำเมื่อกี้นี้ อยู่ข้างล่างครับนี่ นี่ ตัวนี้อยู่ข้างบนครับพี่น้อง เห็นบ่ มันสิต่างระดับกันจังซี่ครับพี่น้อง ก็ไม่เป็นไรเนาะครับเนาะ เราทำอุณหภูมิได้มันก็ออกคือเก่าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอุณหภูมิให้มันได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ทำให้มันได้ แล้วเห็ดก็จะออกเองนะครับพี่น้องเอ้ย ปัจจัยสำคัญคือการทำก้อนเห็ดก็คือ ขั้นตอนแรกก็นึ่งให้สุกพี่น้องเอ้ย นึ่งให้สุกมื้อใดล่ะคือได้เห็ดยามนั้นแหละครับพี่น้องเอ้ย สาดไปอีกสียาวๆ ให้พี่น้องป้องปายได้เบิ่งนำกันเนาะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องของนายคอน เกษตรกรไทยใจสู้นะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ สวัสดีครับ